น้องเหมือนหน้าฮักอ่ะ หล่อเกินน่ะใจบดี
ครับ
ไปเป็นพระเอกคือพี่สักเรื่องปะ
พระเอกเอียงครับผม
พระเอกเล่นคลิปเนี่ยกะ
อ๋อคลิปของพี่เขาอ่ะ
คลิปเนี่ยแบบสนุกสนานกันอยาก
คลิปที่ตลกนะครับ
เออนั่นแหละ
มันจะดีว่า
ก็ดีกันหน้าตาดีๆอย่างก็ดีหมดอะคนหน้าฮักเล่นได้เปิงขนาดเนอะ
<laughs> มัน
ฮะ
ครับ
น้องเหวิน
ครับ
พี่จะจ่ายให้หมดเลยทุกอย่างถ้ามาเป็นพระเอกในชีวิตจริงก็ดีเลยอะ
โอ้ผมใจตังเปลืองเนอะ
ทั้งนอกจอในจอ ใช้ตังค์เปลือง
ครับ
แล้วทุกวันนี้แอลดีเนาะ
แม่เห็นผมกินเอลตึงวันอะ
จ้ะ กินแอลทุกวัน
ครับผม
โอ้ยนะแล้วแบบ มัน พี่มันต้องห่วงเรื่องนั้นเลยอ๋อพี่จะจ่ายให้หมดเลย
นี่
พี่จะ บัตรพี่เท่าไหร่รูดเท่าไหร่รูดกัน
โห
บัตรเครดิตพี่มี
โห
นะแล้วก็เงินพี่มี
ครับ
อยากจะไปแอวเมืองนอกพี่ก็จะจัดให้ได้เลยอ่ะถ้าพ้นช่วงโควิดที่จะไปแอวต่างประเทศเลยอ่ะ
ไปตุ่มลาวตุ่มพม่าผมไปเนอะนี่ไปโมดเนอะ
ไปต่างประเทศไปยุโรปเลยกะ
อ๋อไปยุโรปเลยอ่ะ
เนาะจะไปญี่ปุ่นเกาหลีนี่ธรรมดามากนะ
ครับ
พี่เป็นเจ้าของสวนส้มเราบ่ฮู้กะ
โอ้กะครับ
พี่เป็นเจ้าของสวนส้มเมืองฝางนะ
พี่ โอ้
เออจะดูแลน้องเบิร์นเลยเอ้าพี่จะดูแลน้องเบิร์นนะนะฮักอย่างนี้รออย่างนี้ปะไปเป็นพระเอกคือพี่
น่า นะครับ ไปเป็นพระเอกนี่ไทยจะได้อยู่แต่ว่า
นอกจอในจอ
ฮะ
เป็นผัวตัวก็ได้เหรอ
เอาขนาดนั้นเลยกะครับ
พี่ ก็ได้ผัว
ขนาดนั้นเลยกะ
ก็ได้หล่อๆก็ได้นะฮะจากน้องเหวินเนี่ย
อืม จะเอาขนาดนั้นเลยครับ
20ต้นๆกำลังดีอ่ะเนาะตับ ตับเนี่ยเนาะ
<laughs>
ก็ได้อ่ะเนาะเนาะ
มันจะดีกว่านี้
ดีกะมันตึงดีหมดอะ นี่กะเข้าข้างหลังได้ก่อน
อืมก๋วยเตี๋ยวข้าวต่อต่างหน้าเนาะ
กูจะเข้ากันทางหน้า
ปี มีสวนส้มเลย
อยากให้เข้าทางหลังพี่เป็นเจ้าของสวนส้มไอ้กะพี่มีรายได้ของพี่พี่พร้อมจะดูแลพี่อยากได้ผัวเนาะ
อืม เอา ขาอัน
ได้เป็นผัวพี่บอก
เป็นว่าอันผมก็บ่เคยเข้าแล้วต่างหลังนะเคยเข้าแต่ต่างหน้าเนาะผมก็นับถือพี่เป็นพ่อคนหนึ่งดีกว่าบ่
โอ้มาเอามาเอามานับถือเป็นป่อคนใดมากันนับถือเป็นป่อหมดอ่ะ
เอาไปเป็นปี้เป็นน้องกันดีกว่าอะ
เอาเป็นพี่ก็ได้อ่ะเออ
ปัจจุบันนี้ผมก็ไม่ได้เดือดร้อนในเรื่องเงินทองต่างๆครับผม
อืม
เอาผม
มันได้เดือดร้อนเลยกะ
ก็มันก็
แล้วทำงานอะไรอย่างอะครับเบิร์นทำงานอย่างอ่ะ
จริงๆแล้วงานรักตอนนี้ก็บ่มีครับโควิดเนาะก็ตกงานกันหมดแหละแต่ว่า
อืม
นี่ไงผมเข้าไปอยู่ในกลุ่มเนี่ยครับผม
กุ้มมาอย่างอ่ะ
ชื่อกลุ่มว่ากลุ่ม VVIP
อ๋อ
คนมหาเฮงเฮียโชกุนเนี่ยครับ แค่เขาเข้าไปอยู่กลุ่มเนี่ยเขาก็ได้สตางค์แล้วพี่
อ๋อ อ๋อแค่เขาอยู่กลุ่มนี้ก็ได้ตังค์แล้วกะ
เขา ครับผม ผมก็มีรายได้เข้ามาในบัญชีผมแล้วครับ
อื ม อ๋อดีเนาะ
อั นอีบาเตบาเดียวโทรศัพท์เอาศัพท์พี่มาไหม
ทำงานสบายอย่าง เนี่ยใดอ่ะ
เดี๋ยวผมจะสมัครเข้ากลุ่มเพื่อครับ
เออเออเข้ากลุ่มพวกพี่เราเพื่อจะได้มีรายได้อย่างช่องทางหนึ่งเอาลองดูเรา
ครับผม เอามาอยู่กลุ่มเดียวกันดีกว่าเนาะ
เออไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ
ครับ
อยู่ด้วยกันดีกว่าอ่ะเข้ากลุ่มพวกพี่กันแล้วกันนะ
เออฮอครับ
อ่า
ขออนุญาตนะครับ
กลุ่ม
เนี่ยครับผม
VVIP คนมหาเฮงนี่
ครับผมเดี๋ยวพี่ลองเข้าไปพอเนาะครับ
อ่าอ่า
จะได้เป็นจะได้เนาะ
อ่า ดึงเอาอีกกะดึงพี่ในไลน์ก็ได้หรอ
เนี่ยครับผม เนี่ยครับชื่อกลุ่ม
ดึงพี่ในไลน์ก็ได้หรอกะ
VVIP คนมหาเฮงเนี่ยครับผมกลุ่มเนี่ยครับ
อ๋อ เปิ้นก็จะสอนเราทุกอย่างเลยอีเนาะสร้างรายได้อีเนาะ
ครับผม ครับผม
อุ้ยขอบคุณมากเลยอ่ะ
พี่ลองเข้าไปพอครับ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะเนาะอุ้ยเราจะดูต่างเนาะ
ครับ
เนาะ โอเคก็
ครับผม
ตกลงเป็นผัวพี่ก็
<laughs> เนี่ยที่บอกว่านับถือกันเป็นป่อดีกว่าเนาะ
มาเอา
เป็น
อ่ะอยากจะเป็นเมียน้องเหวินน่ะ
กำปี้เนี่ยมัน ปี้ที่จะ รุ่น ป่อผมบนละกาหาเนาะ
เออบาดใจเบา
เอาเป็นปี้เป็นน้องกันก็ได้เอาเป็นปี้เป็นน้องกันก็
เป็นผัวเตอะมันเป็นผัวเตอะเนาะ
เป็นปี้เป็นน้องกันนะครับ
พี่ข้าได้ผัวพี่น้องพี่มีนักละ